ค่ะ วันนี้จะพามาชมสวนส้มนะคะ สวนส้มที่นี่จะถึงแม้จะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ก็มีประมาณ 30 ถึง 50 ต้นนะคะ ถ้าเราจะดูรอบๆนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณ 30 ถึง 50 ต้นนะคะ สวนไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ แต่ผลส้มจะค่อนข้างใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวจะพาเราไปชมทั่วๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นส้มสายน้ำผึ้งหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มาก น่ากินมากค่ะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากจริงๆค่ะ เขาบอกว่าวิธีเก็บส้มก็ต้องมีวิธีเก็บด้วยนะคะ ถ้าเก็บไม่ถูกวิธีก็ส้มก็จะเก็บไว้นานไม่ได้นะคะ ดูด้านนี้นะคะ Dorh mbuo daaih mangc deix gamh zaiv biouv oc. Yie mbuo heuc gamh zaiv biouv. Naaiv biouv hlo gorx yietc norm yietc norm เหมือนกันนะ ลูกใหญ่มากนะคะ ลูกใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ ผลใหญ่มาก ดกมากด้วย นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปชมสวนทั่วๆเลยค่ะ ดูนะคะ ด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ ดกมากค่ะ นี่ค่ะ เห็นกันไหมเอ่ย นี่นะคะ ต้องใช้ไม้ค้ำเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใหญ่มาก ดกมาก นี่นะคะ มาทางนี้นะคะ มาดูช่อนี้นะคะ ดกมากจริงๆค่ะ ดูนี่ค่ะ นี่ค่ะ ดกมาก Biouv gitv haic oc naaiv, mangc gaax naaiv. Biouv gitv gau, mangc gaax naaiv oc, biouv hlo gau naaiv. Naaiv gamh zaiv biouv. พามาเที่ยวสวนส้มนะคะวันนี้ นี่ค่ะ ดกมากค่ะลูก ต้องใช้ไม้ค้ำตลอดเลยนะคะ Oix zuqc lorz ndiangx daaih caengx jienv biouv gitv jiex ndaangc cingx mingh. Oc naaiv, mv deix gaengh gox. ส่วนผลนี่ยังเขียวอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บ ยังไม่ได้เก็บนะคะ สวนนี้เขายังปลูกไว้ยังไม่เก็บนะคะ ให้ดูรอบๆนะคะ ดกมากจริงๆค่ะ ดูต้นนี้นะคะ นี่ก็ใกล้จะเก็บ ใกล้เก็บเกี่ยวได้แล้ว ใกล้จะเก็บได้แล้วนะคะ ผลเหลืองแล้วนะคะ ถ้าเขาคัดเก็บก็คงน่าจะเก็บได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้ก็เห็นเริ่มแก่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ดกมากจริงๆค่ะ เดินเที่ยวชมสวน นะคะ ผ่านมาทางนี้ นี่ค่ะ ดกมาก นี่ค่ะ พูดได้คำเดียวว่าดก เปรี้ยวกิ๊ดแหวนะ Dorh mbuo daaih mangc deix mienh nyei biouv naaiv, Maiv Mbongv mienh nyei biouv oc. สวนส้มของคนบ้านขุนบงนะคะ ไม่แน่ใจเจ้าของสวนอยู่ไหนนะคะ แอบมาถ่ายรูปสวนของเขาอะค่ะ ป่านนี้คงรู้กันทั่วแล้วว่ามาถ่ายรูปสวนของเขา พามาเที่ยวชมสวน